คำสอนท่านโพธิธรรม ธรรมชาติแห่งความตื่นรู้คือจิต จิตคือพุทธะ พุทธะคือทางทางนั้น และทางทางนั้นคือเซน คำนำ การศึกษาปฏิบัติธรรมนั้น มีหลากหลายนิกาย หลากหลายวิธีมากมายนักในปัจจุบัน เซนเป็นนิกายหนึ่งของพุทธศาสนาที่น่าสนใจมาก เพราะได้ตัดเอาพิธีกรรม ขนบธรรมเนียม และสิ่งอันเป็นเปลือกนอกออกไป คงไว้แต่การปฏิบัติที่ตรงต่อมรรคผลโดยแท้จริง จนบางครั้งได้รับการเรียกขานว่าเป็นการปฏิบัติแบบเฉียบพลัน ที่ว่าเฉียบพลันนั้น หมายถึง การไม่เยินเย้อ ไม่หลงไปวุ่นวายกับสิ่งที่ไม่เป็นแก่นสารสาระ ตัดตรงเอาแต่สิ่งที่เป็นแก่นสารสาระสำคัญของมรรคผลโดยตรง เซนจึงเน้นเอาแต่เรื่องของการเฝ้าดู ศึกษาธรรมชาติภายในของตนเองเป็นสำคัญ โดยไม่ได้ให้ความสนใจกับสิ่งอันเป็นเปลือกนอกทั้งหลาย ส่วนผู้ใดจะบรรลุผลได้เร็วหรือช้าเพียงใดนั้น ไม่ว่าจะปฏิบัติในแบบใด ก็ล้วนขึ้นอยู่กับอินทรีย์ของแต่ละคนเป็นหลัก อันได้แก่ ศรัทธา ความเพียร สติ สมาธิ ปัญญานั่นเอง ในการศึกษาเซนนั้น มีผู้เข้าใจผิดกันมากว่า หากตนเข้าใจเซนชัดแจ้งแล้ว ด้วยการอ่านและคิดพิจารณาเท่านั้น ตนก็จะบรรลุถึงมรรคผลได้โดยไม่ต้องเพียรพยายามปฏิบัติอันใดอีก จนทำให้มีผู้หลงนอนใจอยู่ในปัญญาอันเนื่องมาจากสัญญาสังขารนี้ โดยมักจะหลงคิดว่าตนได้แจ้งต่อจิตเดิมแท้แล้วจริงๆบ้าง ตนได้แจ้งในวิมุตติภาวะแล้วจริงๆบ้าง ก็เลยประมาทนอนใจ ทั้งๆที่เป็นเพียงภาวะแห่งการปรุงแต่งของกิเลสที่หลอกเอาทั้งสิ้น สมดังที่ท่านโพธิธรรมได้เคยพยากรณ์ไว้ว่า ต่อไปภายภาคหน้า จะมีผู้เข้าใจธรรมของทางทางนี้มากมายนัก แต่จะหาผู้รู้จริงแจ้งจริงนั้นได้ยากนัก ท่านโพธิธรรม ถือว่าเป็นบรมครูที่สำคัญยิ่งของนิกายนี้ ท่านเป็นองค์แรกที่นำคำสอนแนวนี้มาเผยแผ่ในประเทศจีน โดยได้ประยุกต์รวมกับคำสอนของเต๋าที่มีอยู่เดิมแล้ว จนได้รับฉายาเป็นภาษาจีนว่า ปรมาจารย์ตักมอ คำสอนของท่านถือว่ามีความสำคัญมากในการศึกษาปฏิบัติ เพราะเป็นรากฐานและแนวทางที่สำคัญที่สุดในการดำเนินจิตของนิกายนี้ จะว่าไปแล้ว ท่านก็เปรียบเสมือนผู้ให้กำเนิดเซนในประเทศจีนนั่นเอง ข้าพเจ้าได้รวบรวมเรียบเรียงคำสอนของท่าน โดยแปลจากต้นฉบับภาษาอังกฤษ ชื่อ The Zen Teaching of Bodhidharma ที่แปลมาจากภาษาจีน โดยท่านผู้ใช้นามปากกาว่า เลดพาย อันเป็นฉบับภาษาอังกฤษที่ดีมาก และได้รับความนิยมที่สุด ข้าพเจ้ามีจุดประสงค์ที่จะให้ท่านผู้สนใจศึกษาได้เข้าใจหลักการที่แท้จริงของเซน หรือจะว่าไปแล้วก็คือหลักการที่เป็นแก่นสำคัญของมรรคผลนั่นเอง เพราะท่านโพธิธรรมได้สรุปรวบรวมถึงสิ่งสำคัญที่จำเป็นในการดำเนินมรรคไว้ได้อย่างดียิ่ง คำสอนของท่านนั้นจะเน้นให้เกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิที่ถูกตรงต่อสัจธรรมเป็นสำคัญ และให้ผู้ฟังเข้าใจแนวทางในการปฏิบัติให้ชัดเจน จนสามารถดำเนินมรรคของตนได้อย่างถูกต้องด้วยตนเอง แม้ศาสนาพุทธจะมีการแตกแยกออกเป็นนิกายต่างๆมากมาย ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ว่าของตนดีของตนถูกต้อง แต่โดยแท้จริงแล้วก็ล้วนมาจากต้นกำเนิดเดียวกัน และมีหลักการที่เป็นสาระแก่นสารเหมือนกัน ดังนั้นพวกเราจึงควรเปิดใจให้กว้าง อย่าได้คับแคบด้วยทิฏฐิมานะ ยอมรับจุดดีของผู้อื่น อันอาจจะทำให้เราเกิดความชัดแจ้งในมรรคา สู่ความพ้นทุกข์ได้ง่ายขึ้นก็ได้ ข้าพเจ้าขออนุโมทนากับผู้ที่เกี่ยวข้องในการทำหนังสือเล่มนี้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านที่ได้มีโอกาสศึกษาอ่านหนังสือเล่มนี้ จงเกิดปัญญาแจ้งชัดในทางแห่งมรรค และเพียบพร้อมไปด้วยขันติ วิริยะ ในการที่จะดำเนินจนบรรลุซึ่งมรรคผลนิพพานด้วยเทอญ สาธุ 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 ชยธัมโมภิกขุ สารบัญ บทสรุปแห่งการปฏิบัติหน้า1 คำสอนที่เป็นดั่งกระแสเลือดหน้า7 คำสอนแห่งการปลุกให้ตื่นหน้า35 คำสอนเพื่อความหลุดพ้น หน้า61 ปรากฏการณ์ทั้งหลายล้วนว่างเปล่า มันมิได้มีสิ่งใดที่มีค่าน่าปรารถนา ความรุ่งเรืองและความหายนะ ล้วนพลิกผัน แปรเปลี่ยนไปมา บทสรุปแห่งการปฏิบัติ Outline of Practice มีถนนหลายสายที่นำไปสู่ทางทางนี้ แต่โดยพื้นฐานแล้วมีเพียงแค่สองทาง คือ ทางแห่งหลักการและเหตุผล ทางแห่งการปฏิบัติ ทางแห่งหลักการและเหตุผล หมายถึง การเข้าใจแจ้งชัดถึงแก่นแท้ของธรรม จากคำสอนและมีความเชื่อว่า สรรพชีวิตทั้งหลาย ล้วนมีธรรมชาติเดิมแท้เดียวกัน แต่ที่มันมิสามารถปรากฏออกมาได้ เพราะถูกปกคลุมด้วยความรู้สึกสัมผัสทั้งหลาย และโมหะความหลง บุคคลผู้ที่สามารถพลิกจากความหลงกลับมาสู่ความเป็นจริง คือ บุคคลผู้นั่งสงบนิ่งอยู่ต่อหน้ากำแพง อ้างอิง บุคคลผู้นั่งสงบนิ่งอยู่ต่อหน้ากำแพง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า meditate on wall โดยกริยา เป็นอาการของท่านโพธิธรรมที่นั่งสมาธิ โดยหันหน้าเข้ากำแพงในถ้ำอยู่เป็นเวลาถึง9 ปี เพื่อคอยพบลูกศิษย์ผู้สมควรแก่การรับการถ่ายทอดธรรมะ แต่โดยจิตหมายถึงสภาวะจิตที่สงบนิ่ง โดยไม่อะไรกับอะไรทั้งปวง นอกเหนืออาการเคลื่อนไหวหรือนิ่งสงบ นอกเหนือรู้หรือไม่รู้ อิสระจากปรากฏการณ์และสภาวะทั้งปวง ผู้เรียบเรียง บุคคลผู้นั่งสงบนิ่งอยู่ต่อหน้ากำแพง เป็นผู้ปราศจากความเห็นอันแปลกแยก ในความเป็นอัตตาตัวตน บุคคล เราเขา ปราศจากการให้ความแตกต่างระหว่างปุถุชนและพุทธะ เป็นผู้ที่มั่นคง หนักแน่น ไม่คลอนแคลนแม้จากคัมภีร์ใดๆ เป็นผู้ยอมรับหลักการและเหตุผลอย่างสมบูรณ์ นิ่งสงบด้วยความหนักแน่นมั่นคง และมิได้ดิ้นรนพยายามใดๆ เขาเป็นผู้ที่เข้าถึงทางโดยทางที่เรียกว่า ทางแห่งหลักการและเหตุผล ทางแห่งการปฏิบัติ หมายถึง หลักการปฏิบัติ4อย่าง คือ 1. ยอมรับชะตากรรม 2. แล้วแต่เหตุปัจจัยแต่ไม่ได้ยึดติด 3. ไร้การดิ้นรนแสวงหา 4. ทุกขณะคือการปฏิบัติธรรม ประการแรก ยอมรับชะตากรรม บุคคลผู้แสวงหาทาง เมื่อประสบกับเคราะห์กรรม หรือภัยพิบัติ เขาควรจะคิดว่า ในอดีตชาติที่ผ่านมาอันยาวนาน เราได้ประสบกับเรื่องที่มีสาระและไม่มีสาระมากมาย ท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ บางครั้งโกรธเคืองโดยไม่มีสาเหตุ กระทำผิดบาปอย่างนับครั้งไม่ถ้วน แม้ตอนนี้เราจะไม่ได้กระทำอะไรผิด แต่เรากำลังถูกลงโทษโดยวิบากกรรมในอดีต ไม่มีใคร หรือเทพเจ้าที่ไหน ที่จะรู้ล่วงหน้าซึ่งผลแห่งกรรมเหล่านี้ ฉันขอเปิดใจยอมรับ โดยไม่บ่นว่ามันไม่ยุติธรรม พระสูตรกล่าวไว้ว่า เมื่อเธอประสบเคราะห์กรรม อย่าได้เสียใจไปเลย เพราะว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่ ด้วยความเข้าใจเช่นนี้ เธอจะเป็นผู้ที่สอดคล้องกับเหตุปัจจัย และโดยการยอมรับชะตากรรมด้วยใจที่เปิดกว้าง ไร้เงื่อนไข เช่นนั้นเธอได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงทางแห่งธรรม ประการที่สอง แล้วแต่เหตุปัจจัย แต่ไม่ได้ยึดติด ในฐานะปุถุชน เราย่อมถูกควบคุมโดยเหตุปัจจัยต่างๆมากมาย หาใช่จากตัวเราเองไม่ ทั้งความทุกข์และความสุขที่เราประสบก็ล้วนมาจากเหตุปัจจัย ถ้าเราประสบกับสิ่งดีๆ ลาภ ยศ สรรเสริญ มันล้วนเป็นผลของกรรมดีที่เราทำไว้ในอดีต เมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยน มันก็จบลง ยายต้องไปยินดีอะไรกับมันเล่า การที่จะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว มันล้วนขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย จิตใจจึงไม่ควรไปฟูหรือแฟบตามมัน ผู้ที่มีจิตใจมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับลมแห่งความยินดี เขาได้ชื่อว่า เป็นผู้เข้าอยู่ในทางอย่างเงียบๆ ประการที่สาม ไร้การดิ้นรนแสวงหา ผู้คนในโลกล้วนถูกลวงหลอก พวกเขาหมกมุ่นมัวเมาอยู่กับบางสิ่งบางอย่างเสมอ ดิ้นรนแสวงหาอยู่ไม่ได้หยุดหย่อน แต่ผู้รู้กลับตื่นขึ้นใช้เหตุผลมากกว่าความเคยชิน คงรักษาใจให้บริสุทธิ์ สงบ โดยยอมให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปอย่างเดียว ปรากฏการณ์ทั้งหลายล้วนว่างเปล่า มันมิได้มีสิ่งใดที่มีค่าน่าปรารถนา ความรุ่งเรืองและความหายนะ ล้วนพลิกผันแปรเปลี่ยนไปมา การหลงติดจมอยู่ในโลกทั้งสาม เปรียบเหมือนการจมอยู่ในบ้านที่กำลังไฟไหม้ การมีร่างกายคือความทุกข์ มีใครที่มีความสุขกับร่างกายได้จริงบ้าง บุคคลผู้เข้าใจสัจจะความจริงอันนี้ ย่อมปล่อยวางการยึดติดในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง หยุดการเพ้อฝัน หยุดการดิ้นรนแสวงหาใดๆอีก พระสูตรกล่าวว่า การดิ้นรนแสวงหาเป็นความทุกข์ การไม่ได้ดิ้นรนแสวงหาสิ่งใดเป็นความสุข เมื่อเธอไร้ซึ่งการแสวงหา เธอย่อมอยู่บนทาง ประการที่สี่ทุกขณะ คือการปฏิบัติธรรม ธรรมะ คือความจริงที่ว่า ธรรมชาติทั้งหลายล้วนบริสุทธิ์อยู่แล้วในตัวมันเอง โดยความจริงอันนี้ ปรากฏการณ์ทั้งหลาย จึงล้วนว่างเปล่า กิเลส ตัณหา อุปาทาน ตัวตน สภาวะต่างๆ มิได้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง พระสูตรกล่าวไว้ว่า ธรรมะ มิได้มีความเป็นคน สัตว์ บุคคลอยู่ เพราะธรรมะปราศจากความไม่บริสุทธิ์แห่งความเป็นคน สัตว์ บุคคล ในธรรมะมิได้มีอัตราตัวตนอยู่ เพราะธรรมะปราศจากความไม่บริสุทธิ์แห่งอัตตาตัวตน บุคคลผู้ฉลาด พอที่จะเชื่อและเข้าใจสัจธรรมนี้ คือผู้ที่มั่นแล้วอยู่ในการปฏิบัติธรรม เพราะมันเป็นความจริงที่ว่า ไม่มีสิ่งใดที่มีค่าอย่างแท้จริง ผู้รู้จึงสามารถเสียสละชีวิต ร่างกาย ทรัพย์สมบัติ ให้เป็นทานได้โดยปราศจากความเสียดาย และมิได้ยึดติดในความเป็นผู้ให้ สิ่งที่ให้หรือตัวผู้รับ มิได้มีความลำเอียง หรือหลงยึดติดในสิ่งอื่นๆใดๆ เพื่อกำจัดความไม่บริสุทธิ์ต่างๆออกไป เขาสอนผู้อื่น โดยไม่ได้ยึดติดในรูปแบบ ด้วยการปฏิบัติธรรมนี้ เขาสามารถช่วยเหลือผู้อื่น และแจ้งสู่วิมุตติภาวะไปพร้อมกัน และนอกจากเป็นการเจริญทานบารมีแล้ว บารมีอื่นๆ ก็ได้เจริญควบคู่กันไปด้วยเช่นกัน และแม้ในขณะที่เจริญบารมีทั้งหก เพื่อกำจัดโมหะความหลง เขาก็มิได้ยึดติดว่าได้ปฏิบัติธรรมใดๆ นี่คือความหมายของข้อที่ว่า ทุกขณะ คือการปฏิบัติธรรม